พวกเพื่อนผมเนี่ย ก็อาจไปมีโต้คารมกันบ้างอะไรกันบ้างจนแบบมีปัญหาเขาก็เลยขึ้นมาปิดชั้น2ครับประมาณสูงน่าจะสูงประมาณสัก 6-7 เมตรได้ครับ เอหลุดออกมาเขาไล่ตีออกมาเอบางเขนวิ่งหลุดออกมา กระโดดลงมา ก็คือเที่ยวกันอยู่ในผับครับแล้วตำรวจเขามาคล้ายๆมาหาเรื่องครับมาตบหน้า เพื่อนผมตำรวจเขาก็ควักปืนขึ้นมาแต่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับเพื่อนผมน่าจะตกใจแล้วเขายิงใส่ตำรวจ
ความในใจ รายการนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงถึงผลกรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตที่ผิดพลาด แขกรับเชิญทุกคนล้วนสำนึกผิดและตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และจะไม่กลับเข้าไปในเรือนจำอีกครั้ง แขกรับเชิญไม่ใช่ฮีโร่ แต่เป็นครูชีวิตที่จะไม่ให้เยาวชนของชาติต้องผิดพลาดเหมือนพวกเขา
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับคุณบังดุลบางกะปินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบังดุล ย้ายมาอยู่หลายที่ตั้งแต่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเรือนจำลาดยาว แล้วก็มาสุดท้ายมาที่เขาบิน
ครับผม
หลังจากที่บรรดาเพื่อนสนิททั้งหลายกับคดีกับเหตุการณ์เจ็ดประจันบานเขาย้ายไป
ครับผม
คุณบังดุลก็อยู่กับ
ต้นลายพรางครับผม
แล้วก็
แล้วก็เหม่งย้ายมา
เบ่งบางดำย้ายมา
ครับผม แล้วก็เหม่งก็โดนย้ายไปเรื่องที่ว่าด่าตำรวจ
ด่าตำรวจโทรศัพท์อยู่ในเรือนจำด่าตำรวจเพราะตำรวจมาข่มขู่จะเอาเงิน
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็พอเหม่งย้ายไปปุ๊บเสร็จตอนนี้ก็อยู่กับต้นแล้วก็แจ็คโพดำหนูโพดำ เอบางเขน แล้วก็เด่นคลองเตยแล้วก็ปูบางนาก็อยู่ด้วยกันก็ใช้ชีวิตปกติครับก็ทำงานข้างนอกกัน ก็คือ เหมือนกับว่า ขายรถขายอะไรข้างนอกกันแบบเราติดต่อข้างในอย่างเงี้ยแล้วก็มียาเสพติดด้วยตอนนั้น
เพราะตอนนั้นเขาวินยังใช้โทรศัพท์ได้
ใช้โทรศัพท์ได้ครับแต่เจ้าหน้าที่ไม่ให้ใช้นะครับคือแอบกันใช้คือตอนนั้นเขาเรียกเขาบินนี่เขาบินซิตี้ คือยิ่งกับมอลคิงอ่ะมีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะครับ ตอนยุคนั้น ก็คือพอปุ๊บเสร็จก็อยู่เขาบินกันไป ก็ได้สักพักครับก็มีเรื่องมีราวกันกระทบกระทั่งกันนะครับกระทบกระทั่งกันก็มีเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่า เขาขึ้นมาปิดเรา
ฝั่งคู่ดีนี่ใช่บอกได้ไหมเป็นพวกไหนอะ
ก็บ้าน พวกบ้านเมืองการพวกอะไรเนี่ยครับที่ว่าทะเลาะกันไม่เบื่อไม่เมากันอยู่ครับแบบว่าไอ้นี่กันอยู่
ด้านเมืองการเขาไม่ถูกกับพวกเรา
ใช่ครับตอนนั้นคือไม่ถูกกันครับก็คือว่าไม่ใช่ไม่ถูกครับคือพ่อบ้านเขาก็ซีกับผมนี่แหละซีกันพ่อบ้านเขาก็ซีกับผมแต่ส่วนมากจะเป็นพวกเด็กในบ้านเด็กในบ้านเขาเด็กในบ้านเด็กพวกเพื่อนผมเนี้ยก็อาจไปมีโต้คารมกันบ้างอะไรบ้างจนแบบมีปัญหา
เขาก็เลยขึ้นมาปิด
เขาก็เลยขึ้นมาปิด
เหตุการณ์ยังไงบ้างอะ
ปุ๊บก็พอขึ้นมาปิดกันก็ขว้างขวดใส่กันนะครับขว้างขวดจังหวะ เพื่อนผมอะอีกคนนึงอะคือเอแต่ตอนนั้นอะผมอยู่ข้างล่างพอรู้ข่าวผมก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนวิ่งขึ้นไปว่ามันเรื่องอะไรกันจะไปคุยอะไรเงี้ย เอมก็ชั้น2ครับประมาณสูงน่าจะสูงประมาณสัก 6-7 เมตรได้ครับ เอหลุดออกมาเขาไล่ตีออกมาเอบางเขนวิ่งหลุดออกมา กระโดดลงมา จากชั้นลอย
อืม อืม
ผมวิ่งไปพอดีเห็นกระโดดลงมาปุ๊บเอาหันไปเอผมก็เลยวิ่งไปช่วยเอ ประคองขึ้นมาก็ขึ้นไปแล้วไปเคลียร์กันไปคุยกันว่ามันเรื่องอะไรกันอะไรกัน ไปมาปุ๊บก็เอาต้นเรื่องไปที่หน้าการแดน พอเดินจะเดินก่อนจะเดินไปถึงหน้าการแดน จังหวะเขารออยู่แล้วเขาจะเล่นคนเนี้ย คนในบ้านผมเนี่ยเขาจะเล่นคนเนี้ยแต่คนในบ้านผมแต่ก่อนเขาอยู่ในบ้านผมแต่เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
คือเขาติดหนี้เยอะอะติดหนี้เขาเยอะคือผมไม่เอาแล้วคนนี้คือหลายหลายทีแล้ว เขาวิ่งมาแต่เราจังหวะเขาอยู่กับเราเราจะไม่เอาก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาวิ่งมาปุ๊บเขาหยิบไม้ตีเข้าหัวแล้วจะเอาเหล็กแทงว่าผมก็กอดคอ คนในบ้านผมกอดคอ หลบอะครับแบบยื้อหลบยื้อไม่ให้โดนอะ
อืม อืมอืม
ยื้อไม่ให้โดนปุ๊บแบบเขาเห็นปุ๊บเขาบอกบังบังอย่ายุ่งบังอย่ายุ่งเนี่ยบังอย่ายุ่งบอกไม่เราไม่ยุ่งไม่ได้คน
เป็นคนในบ้าน
ในบ้านคนแถวบ้านเนี่ยไม่ยุ่งไม่ได้เราหยุดเขาก็หยุด เขาหยุดปุ๊บผมก็พาไปที่ทำการแดน พาไปที่ทำการแดนผลท้ายปุ๊บเสร็จก็เอาคนในบ้านผมขึ้นไปขังเพราะเป็นหนี้เยอะเขาเป็นหนี้เยอะ
ตอนที่เอาคนในบ้านเนี่ยเพื่อไปที่ทำการแดนเนี่ยเหตุผลการเอาไปคือเพื่ออะไรอ่ะ
ก็คือว่า ถ้าอยู่ตายแน่
อืม
คือ
เอาถ้าอยู่ตายแน่เพราะฉะนั้นให้ไปอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่
ใครถ้าอยู่ตายแน่คือ
อืม
เคลียร์ไม่ลงแน่เรื่องนี้มันจบไม่ได้อะมันจบกันไม่ได้แน่ ผมก็เอาไปคือเราตอนนั้นคือเขาจะเดินไปของเขาอยู่แล้วแหละแต่จังหวะเดินลงมาเนี่ยทางนู้นมาปิดเขาพอดีแล้วจังหวะผมอยู่อ่ะถ้าผมทิ้งเขาก็เหมือนยังไงใช่ป่ะผมก็เลย
อืม
ล็อกคอเขาแบบ ปัดเขาตีมาผมก็ปัดหลบไม่ให้เขาโดนอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็พาเขาไปจนแบบทางนู้นเขาบอกบังอย่ายุ่งบังไม่เกี่ยวใช่ป่ะมันไอ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ยุ่งไม่ได้อะผมก็เลยพาเขาไปเขาก็ไม่ได้ทำอะไร
อืม
เพราะเขากับผมไม่ค่อยมีปัญหากันคือเราใช้เหตุผลคุยกันมากกว่า พอปุ๊บเสร็จพาไปที่ทำการแดนพาไปที่ทำการแดนปุ๊บเจ้าที่ถามต้นสายปลายเหตุมาไงอะไรเงี้ยก็เป็นหนี้เขาจริงก็ไม่มีจ่ายเขาก็ขึ้นขังไป เอาเขาขึ้นขังไป จนปุ๊บเสร็จปุ๊บก็จบไปเหตุการณ์นั้น แต่นี้ก็อยู่กันปกติจนเพื่อนผมปล่อยต้นลายพรางปล่อย พอต้นปล่อยปุ๊บเสร็จผมก็มาผมก็เด่นแล้วก็แจ็คโพดำแล้วก็ปูบางนาก็อยู่ด้วยกัน ก็ใช้ชีวิตปกติ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรจนมาถึง วัน อภัยโทษ จะมาแล้ว พออภัยโทษมาผมไม่ได้ ผมก็รอจนผมได้รับข่าวร้าย คือข่าวร้ายก็คือว่า ทางบ้าน ได้รับข่าวร้ายจากทางบ้านคือเป็นที่ผมไม่ชอบคือว่าติดคุกผมไม่เป็นอะไรที่ผมไม่อยากรับรู้เรื่องข้างนอก เขาทางบ้านก็มาเยี่ยมมาบอกว่าปู่เสีย ย่าเสียพอปู่เสียเสร็จ ก็มาย่าเสีย แล้วก็พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้องกัน เสียอีก2 คน ก็ตอนนี้ ที่บ้านไม่เหลือใครแล้วตอนนี้ถ้าอย่างนี้ไม่เหลือใครแล้วเหลือพ่อแล้วก็น้องไม่มีที่บ้านไม่เหลือใครแล้วปุ๊บเราก็ไม่อยากจะเกไม่อยากใจอะไรแล้วครับก็ทำตัวดีจะปล่อยแล้ว ก็ทำตัวดีมาตลอดจนมาอภัยมาอีกลูกหนึ่งผมเหลือน้อยแล้วก็ได้พระราชทานอภัยโทษ
อืม
ก็ปล่อยตัวออกมา
อืม
พอผมปล่อยตัวออกมาปุ๊บเสร็จปุ๊บ ก็มาดูแลที่บ้าน เอาพ่อกลับมาอยู่บ้านเอากลับบ้าน ไปมีเรื่องแต่ตัวผมไม่ได้มีเอง ปล่อยมาได้6 เดือน เพื่อนๆมีเรื่องกัน ไปทะเลาะกับตำรวจ แล้วก็ไปยิงตำรวจเสียชีวิต
อ๋อ
ใช่แต่ผมอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
เขาไปยิงตำรวจเสียชีวิตเล่าเหตุการณ์หน่อยสิเหตุการณ์นั้นมันคือยังไงอะ
ก็คือเที่ยวกันอยู่ในผับอะครับแล้วตำรวจเขามาคล้ายๆมาหาเรื่องครับมาตบหน้า เพื่อนผมมาตบหน้า พอมาตบหน้าปุ๊บเสร็จเพื่อนผมก็ เถียงกันอะไรกันนั่นแหละคือซึ่งตอนนั้นผมอยู่ข้างในผมอยู่ในผับ
อืม
แต่ผมว่าออกมาตอนหลัง ตำรวจเขาก็ควักปืนขึ้นมาแต่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับ พอปุ๊บเสร็จเขาก็เอาปืนมาปุ๊บก็แย่งปืนกันเขายิงปืนขึ้นฟ้าในพวกเพื่อนผมก็แย่งปืน พอแย่งปืนได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บเพื่อนผมกำลังจะเดินไปที่รถแล้ว คือไม่ได้จะทำอะไรเขาหรอกจะเดินที่รถแล้วจังหวะ เขาไปหยิบอะไรเนี่ยหยิบอะไรสักอย่างแหละแล้วเดินตามเพื่อนผมมาเพื่อนผมน่าจะตกใจแล้วเขายิงใส่ตำรวจ
อื
ยิงใส่ตำรวจยิงใส่ตำรวจปุ๊บ
ม
ตำรวจก็จับหมดเลย แล้วแต่แถวบ้านผมก็คือ ชื่อผมดังอยู่แล้วแต่เหตุมันไม่ได้เกิดแถวบ้านครับเหตุมันเกิดแถวบ้านแต่ชื่อเราเที่ยวแถวนั้นอ่ะมันดังอยู่แล้วเขาก็เลยแบบเป็นพวกเราเป็นกลุ่มเรา
อืม
เขาเลยมาจับผมไปด้วย จับไปทั้งหมด5 คน จับที่ว่าตัวหลักๆ5 คนแล้วก็คนยิงคนอะไรเงี้ยไปปุ๊บเสร็จพอไปถึงสน.ปุ๊บ ให้ผมไปสู้ชั้นศาลเอาเพราะผมอยู่ในกลุ่มด้วยเขาเอาลูกร่วมผมก็สู้คดี ยกฟ้องแต่ผมประกันออกมา มาโดนจับยาเสพติด
คือเรื่องคดีตำรวจตายรอด
ผมประกันออกมาแล้ว
มาโดนยาเสพติดอีก
ผมประกันคดีตำรวจออกมาแล้วใช่ครับแล้วผมมาโดนตำรวจ ยัดยาเสพติด
ตำรวจยัดยาเสพติด
ใช่
เฮ้อ เขายัดยังไงอะ
ก็เขาจับผมนี่แหละน่าจะหมั่นไส้เนี่ยครับหมั่นไส้น่าจะหมั่นไส้ผมเนี่ยหมั่นไส้แต่ข้อมูลเขาก็มีอยู่แล้วว่าตัวผมว่าเราเคยเป็นพ่อค้าอะไรเงี้ยสมัยตอนเราเคยเป็นพ่อค้า ซึ่งตอนนั้นผมไม่มีของกลางเลย
อืม
คดีประกันออกมาคดีตำรวจประกันออกมายังสู้อยู่ ประกันมาได้28 วัน ผมมาโดนจับคดียาเสพติด ตอนนี้
ตำรวจเขาบอกว่าไง
ก็เขาบอกว่า อยู่ไม่ได้หรอกอยู่ก็ตาย ก็เหมือนเราฆ่าเหมือนเรารู้เห็นว่าเราไปฆ่าตำรวจด้วยครับเหมือนเขาจะเอาอ่ะ
ตำรวจเขายัดข้อหาได้ยังไงอะฮะ
ก็คือ สืบต่อเนื่องจากคดีเนี่ยแหละครับ
อืม
สืบต่อเนื่องอันนี้เหมือน เราไปทำเพื่อนเขาอะ
อืม
แล้วทำเหมือนทำอะไรเราไม่ได้เราประกันออกมาเงี้ย
อืม
บวกกับเรามีประวัติด้วยพวกนี้
ปลอดเรื่องยาด้วย
ใช่เรามีประวัติเรื่องยาเสพติดด้วยพวกนี้เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้เราประกันออกมาแล้วไงเขาก็เลยยัดยาเสพติดให้เรา
อืม แล้วเราโดน
โดนเข้าไปอยู่ข้างในครับคดีที่ว่าไอ้ยิงตำรวจกัน ผมยกฟ้องเพราะพยานเห็นหมดกล้องวงจรเห็นหมดว่าผมไม่ได้อะไรเลย
อืม ไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย
ไม่เกี่ยวข้องด้วยผมยกฟ้องแต่คดียาเสพติด
อืม
ผมไม่สู้ผมรับเลย ผมรับสารภาพ
ทำไมอะเราจะ
เพราะผมไม่มีต้นทุนที่จะสู้ครับ เพราะถ้าสู้คดีมันต้องใช้ตังค์ใช้อะไรและอีกอย่างประวัติเรา ไม่ดีอยู่แล้ว ก็เลยรับสารภาพก็คดีนี้ก็ตัดมาอีก4 ปี 8
4 ปี 8 เดือน
4 ปี 8 เดือนเข้าไปอยู่บำบัดครับเข้าไปอยู่บำบัดก็คือใช้ชีวิตปกติครับบำบัดก็เราอยู่มัน อยู่คุกมานานแล้วก็คือเบื่อแล้วการเกเรการอะไรเงี้ยคือ อยากจะอยู่ไปวันๆก็อยู่บำบัดไป4 ปีโทษตัดสินมา4 ปี 8ติดไป4 ปี 6 เดือน ได้
ลดไปแค่2 เดือนเอง
ใช่ครับ ก็อยู่ปกติก็มีทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆไม่อะไรมากมายก็อยู่ค้าขายอยู่บำบัดผมก็ค้าขายเปิดร้านขายของเปิดอันนู่นนี่นั่นหาตังค์ ผมติดคุกผมชอบหาตังค์เพราะเราไปเก็บออกไปเราไม่อยากออกมานับศูนย์อะไรเงี้ย พอปุ๊บผมก็เก็บจนมาได้พระราชทานอภัยโทษ ปุ๊บผมก็ปล่อยมาพอปล่อยออกมาปุ๊บเสร็จ มันพอแล้วครับอิ่มตัวแล้วไม่อยากอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตมีครอบครัวมีอะไรทำมาหากิน
อันนี้คือกล้วยเบรกแตกลองกินดูยี่ห้อบุปผาอร่อยไหม
เข้าปากปุ๊บกรอบเลย กรอบแล้วมัน พอมันเสร็จปุ๊บความหวานของกล้วยจะมาแล้วกรอบๆมัน
สำคัญคือหอมด้วยมันทำจากกล้วยน้ำว้านะ
แล้วมันไม่เลี่ยนน้ำมันนะ ใช่ไหม
ใช่
มันไม่เลี่ยนน้ำมันนะ
เคี้ยวครั้งแรกกรอบเคี้ยวครั้งที่สอง หวานเคี้ยวครั้งที่สามไม่รู้แล้วเพราะกลืนไปแล้วนี่กระปุกนี้ใครที่สนใจเนี่ยกล้วยบุปผาเนี่ยอร่อย250 บาท ก่อนจะคุยกับคุณบังดุลต่อไปนี่นะครับเดี๋ยว ขอคุยนิดนึงอันนี้ก็คือน้ำส้มมิยูสุนะครับคอลลาเจนที่ต้องบอกว่ารสชาติอร่อยมาก เอามาผสมกับน้ำเย็นแล้วก็ใส่น้ำแข็งหน่อยนึงนะครับเป็นน้ำส้มนะครับเพราะว่ามีผงส้มยูสุและที่สำคัญเนี่ยในนี้มีคอลลาเจนด้วยนะครับมีคอลลาเจน type 2เพื่อบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่านะครับแล้วก็มีคอลลาเจนไดเพปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะครับมาคุยกับคุณบังดุลต่อ15 ปีที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย คุณบังดุลต้องบอกเรียกว่ากว้างขวางแล้วก็สนิทสนมกับนักโทษตัวดังๆเนี่ยหลายต่อหลายคนเรามาไล่กันดีกว่าคนที่หนึ่งคือเหม่งปากดำ
ใช่ครับผม
สนิทกันขนาดไหน
สนิทกันมากครับผม ก็เพื่อนรักกันเลยครับกับเมง
เล่าความประทับใจกับเหม่งปากดำสั้นๆให้ฟังหน่อย
ก็คือ ผมมีอะไรเหม่งไม่เคยทิ้งผมเดือดร้อนอะไรเหม่งไม่เคยปฏิเสธครับผมมีเรื่องมีราวเหม่งไปตลอด
เหตุการณ์ที่ประทับใจ กับเหม่งเหตุการณ์ตอนไหน
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งคือตอนนั้นผมอยู่เขาบิน แล้วตอนนั้นผมแย่แย่จริงๆเลยแย่อยากจะ เดือดร้อนข้างนอกมีปัญหาผมเอ่ยเหม่ง ว่าเหม่งเพื่อน ช่วยผมหน่อยเถอะเพื่อนอะไรเงี้ย เหม่งก็ เพื่อนเอาเลขบัญชีมาเลยผมโอนให้
จำจำนวนเงินได้ไหมว่าเหม่งให้เท่าไหร่
ก็ประมาณตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิด เหม่งให้ผมได้มัน30,000ได้มั้ง30,000ครับประมาณ30,000แล้วก็ เหม่งก็จะซื้อโทรศัพท์ให้ด้วยตอนนั้น ครับผม
นี่คือความประทับใจกับเหม่งปากดำส่วนคนต่อไปคือบอยลายพรางหรือบอยภราดร
ครับผม อันนั้นก็คู่คดีกันตั้งแต่ดันสาม ที่ว่าก่อจลาจลมาด้วยกันแล้วก็มา ผ่านอะไรมากันเยอะที่เรือนจำกลางเขาบิน ขังด้วยกันอะไรด้วยกัน ยอมอดด้วยกันมีเรื่องไปด้วยกัน
เหตุการณ์ที่ลืมไม่ลงกับคุณบอยภราดรคือเหตุการณ์ช่วงไหนฮะ
กับบอย ก็ช่วงที่มีเรื่องเนี่ยครับมีเรื่องที่ว่าทะเลาะกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ทะเลาะกับภาคอื่นครับ ก็ไม่ทิ้งกันครับ หลังชนกันเลยไปไหนไปด้วยกันครับกับบอย
บังฟัดนะครับ
ส่วนบังฟัดยานาวาก็อยู่ในบ้านเดียวครับเพราะตอนนั้นบางวานอ่อนนุชเป็นพ่อบ้านซึ่งพวกผม ชุดตัดยาวจะ ย้ายเข้าไปอยู่ในนั้น เขาไปเจอกับฟัด ก็อาจจะใส่เขาดีกับฟัดก็เขาเป็นคนที่มีเหตุผลมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนิทกัน และอีกอย่างเป็นมุสลิมด้วยกันด้วย
เหตุการณ์ที่เคยร่วมกิจกรรมกับบังฟัดคืออะไรฮะ
ก็เนี่ยครับมีเรื่องมีราวครับคือฟัดก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ครับ ก็ไม่ทิ้งกันนะครับ
บังปะล่ะ
มงป่านี่เพื่อนรักก็คือนอนอยู่ด้วยกัน รู้จักกันตั้งแต่ข้างนอกแล้วกับปะรู้จักกันตั้งข้างนอกแล้วจน มาเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็มานอนอยู่ด้วยกัน ซีกันไปไหนไปด้วยกันยอมอดยอมอะไรด้วยกัน จนมาอยู่เขาบิน จนวันที่เขาเสียชีวิตผมก็ไป
เหตุการณ์ที่คุณบังดุลเนี่ยจดจำมากที่สุดเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมากที่สุดเนี่ยตลอดเวลา15 ปีของ ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยคือเหตุการณ์ตอนไหนฮะ
คือเหตุการณ์ ตีกันครับผมตีกันที่เรือนจำกลางเขาบินครับเพราะตีกันตอนนั้นทะเลาะกับฝั่งตรงข้ามฝั่ง กาญจนบุรีทะเลาะกันก็ ต่างคนต่างได้ครับไม่ได้อะไรกันก็คือเปิดหวอ เรือนจำนี่เปิดหวอ ทั้งเรือนจำเลยครับ ต้องเอาชุด คอมมานโดข้างนอกเข้ามา พวกผมก็ พวกวงวาน ผมแล้วก็พวกบอยพาราดอนไม่วางเหล็กไม่วางอะไรกัน จนแบบปุ๊บ เอาเราขึ้นไปข้างบน แต่ไม่โดนตี
ครับ โดยไหนวันนี้เราคุยกับคุณบังดุลเนี่ยผมคงขอถามคำถามอยู่2คำถามเลยนะครับซึ่งคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะรู้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน่าจะยังไม่มีรายการไหนเนี่ย ถาม คำถามที่1คือ นักโทษจังหวัดราชบุรี ทำไมเขาถึงมีปัญหากับพวกนักโทษด้วยกันนะฮะ
ที่เขาบินน่ะแต่ก่อนมันเป็นแดนความมั่นคงสูง ไม่ว่าใครจะย้ายไปยากมากครับ ชุดพวกผม20คนน่ะย้ายจากคลองเปรมไปคือทางกรมราชทัณฑ์เขาแทงมาว่า เราพัวพันเกี่ยวโทรศัพท์มือถือปลุกปั่นผู้ต้องขังให้เป็นปรปักษ์กับเจ้าพนักงาน แล้วก็นำโทรศัพท์อะไรเข้าหลายๆอย่างเขาถึงจะย้ายไปเรือนจำกลางเขาบินเพราะตอนนั้น เป็นความมั่นคงสูงนะครับเรือนจำแรกน่าจะเรือนจำแรกครับที่ย้ายไป แล้วพอปุ๊บเราไปถึงที่นู่น เราไปเปลี่ยนระบบเขาอะครับ จากแต่ก่อนเขาอยู่แบบนี้ชุดพวกผมไปเปลี่ยนระบบ นำโทรศัพท์เข้านำยาเสพติดเข้านำอะไรเข้าแล้วผลประโยชน์มันเริ่มมาพอผลประโยชน์เริ่มมาปุ๊บเสร็จเนี่ย ปัญหาที่ตามมาก็คือ ความอิจฉา เพราะความอิจฉาปุ๊บเรามีเขาไม่มีเรามีเขาไม่มีเขาคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้ ก็จะเป็นแผลในใจแล้วเหมือนบอกว่า เรายาเสพติดเข้ามา เราให้บ้าน ราชบุรีเราแบ่งยอดให้เขาบ้านราชบุรีแบ่งยอดให้บ้านเมืองกาญแต่เราไปให้บ้านนครถม ตอนนี้บ้านนครถมก็มองเรา อีกอย่างแล้วว่าเฮ้ยบ้านนี้ให้บ้านนี้ให้บ้านนี้ไม่ให้มันเหมือนเป็นการมองข้ามมัน แล้วก็พอยาเสพติดเข้ามาขายในเรือนจำเนี่ย สมมติบ้านกรุงเทพขาย บ้านเมืองกาญมาซื้อ บ้านเขาไม่มีเงินจ่ายเราไปตบไปเตะบ้านเขา บ้านนี้ขายลาดลีไม่มีเราไปตบไปเตะเขามันก็จะเป็นแผล ที่ว่า เราพลาดเมื่อไหร่เขาเอาเราแค่นั้นเอาเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปอยู่ในเรือนจำเขาบินเนี่ยเรามีทั้งยาเสพติดเรามีทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะที่เราเป็นบ้านกรุงเทพในนั้นมีบ้านราชบุรีบ้านนครปฐมบ้านจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็มหาชัย
บ้านมหาชัย
ครับผม
สี่บ้านนี้เนี่ยบ้านไหนที่พวกคุณมีปัญหามากที่สุด
ที่มีปัญหาส่วนมากตอนที่ผมอยู่ก็น่าจะเป็นเมืองกาญครับ
บ้านเมืองกาญ
ครับผม
บ้านเมืองกาญเนี่ยเขามีตัวเด่นๆเขาคือใครบ้างอะฮะ
พ่อบ้านเขาก็ ตัวเด็ดๆก็คือพ่อบ้านเขาจะซีกับผมคือเบนซ์
ชื่อเบน
ครับผม
บางเบนเหรอฮะ
ใช่
บางเบนเมืองกาญ
ใช่ครับ น่าจะซีกับผมเลยมีอะไรก็จะเบนซ์กับผมจะคุยกันด้วยเหตุผล
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมืองกาญก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับบังดุลใช่ไหมครับแต่ที่บ้านที่เหลือก็จะมีบ้านราชบุรี
ใช่ครับ ราชบุรีนี่บ้านราชบุรีนี่คือถูก สนิทกับกรุงเทพครับ
สิกับกรุงเทพไม่ค่อยมีปัญหากันเนาะ
ครับผม ไม่มีปัญหาเลยครับบ้านราชบุรี
แต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เห็นบอกว่าคนจังหวัดราชบุรีเนี่ยเคยไปปิดกับนักโทษตอนนั้นคุณบังดุลอยู่ในเหตุการณ์ป่ะฮะ
ปิดใช่ใช่เคยมีปิดที่ว่ารวมกับกาญจนบุรีไปปิดครับผมไปปิดแต่หมายถึงว่าแค่ตึงกันเฉยๆไม่ได้มีปัญหา
แค่ตึงกันเฉยๆ
ใช่ครับผม
แล้วบ้านราชบุรีเนี่ย ใครเป็นตัวหัวเด็ดของบ้านราชบุรีฮะ
บ้านราชบุรีก็พี่โอครับ
พี่โอ
ครับผม
เนี่ยโจทย์ของเขาเนี่ยมีใครบ้างฮะ เท่าที่คุณบังดุลพอจะบอกได้ฮะ
ไม่มีครับพี่โอเป็นผู้ใหญ่ที่นิสัยดี
เพราะฉะนั้นบ้านกรุงเทพกับบ้านราชบุรีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมากมาย
ไม่มีครับผมบ้านราชบุรี
แล้วบ้านนครปฐมอะฮะ
บ้านนครถมเขาก็จะอยู่กับบ้านนครถมนี่จะอยู่กับ คือบ้านนครถมก็จะอยู่กับบ้านกับบ้านพี่โอ
กับราชบุรี
กับราชบุรีครับ
บ้านนครปฐมเนี่ยตัวพ่อบ้านตัวใหญ่ของเขาคือชื่ออะไรฮะ
นครถมพ่อบ้านตอนนั้นนะครับ เขาอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องครับแบบไม่ตอนนั้นไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมีไม่ ตอนนั้นก็จะมี นครถม มีโอ มีโออยู่
มีโอนครปฐมอยู่
มีโอนครปฐมมีใครอีกอ่ะมีโอครับมีโออยู่แล้วก็บ้านมหาชัยก็สอง
สอง
ครับผม ตอนนั้น
บ้านมหาชัยนี้มีปัญหาอะไรกับบังดุลป่ะฮะ
บ้านมหาชัยไม่มีครับบ้านโอกับจี๊ดสองคนยืนบ้านนครถมอยู่ส่วนสองนี่น่าจะยืนอยู่บ้านมหาชัย บ้านมหาชัย
ทีนี้เนี่ยในจำนวนสี่บ้านเนี่ย เมื่อ ในจำนวนสี่บ้านเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยทางคุณบังดุลไม่ได้มีปัญหาอะไรกับสี่บ้านหลังนี้
ไม่มีครับ
และพวกปังวานพวกอะไรเม่งปากดำพวกอะไรทั้งหลายแหละพวกว่าต้องถือว่า ตัวตึงๆของ นักโทษเหล่านี้เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น generation รุ่นเดียวกับบังดุลถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นกับสี่บ้านนี้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับผมใช่ครับผม ไม่มีครับจะเป็นบุคคลมากกว่าถามว่ามีไหมมีครับแต่เป็นบุคคล
อ๋อคนต่อคนไปอ๋อแต่ถ้าผลภาพรวมเนี่ยไม่มีปัญหา
ใช่ครับผมเป็นบุคคล ไม่มีปัญหาครับ
ทีนี้เนี่ยมันต้องมีอีกบ้านหลังหนึ่งเนี่ยที่ คือเราพยายามจะถาม แขกรับเชิญหลายครั้งเนี่ยแต่ไม่ค่อยมีใครอยากจะให้รายละเอียดกับเราวันนี้จะลองถามคุณบังดุลดูว่าบังดุลจะให้อะไรกับเราไหม พวกภาคใต้อะฮะ
พวกภาคใต้ครับ ในสายตาผมพวกภาคใต้ที่เมืองกาญไอ้ที่ ราชบุรีเขาบินนะครับก็ สำหรับผมก็ นิสัยดีนะครับ ผมไม่ได้ไปทะเลาะอะไรเขา
พวกภาคใต้เนี่ยบ้านใต้เนี่ยเขาคือจังหวัดไหนฮะหรือว่าภาคใต้ทั้งหมดจึงเรียก
ทั้งหมดครับทั้งหมดภาคใต้นี่คือทั้งหมดคือเขามาเนี่ยคนใต้เนี่ยเขามาคือเขาอยู่เขามาปุ๊บเขาก็อยู่บ้านใต้
ก็คือบ้านใต้อยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
บ้านใต้นี่อยู่ในเขาบินเยอะไหมฮะ
ก็เขาจะอยู่บ้านใต้เขาตอนนั้นเขาอยู่แดนเก้าครับ
เขาอยู่แดนเก้า
ครับผมซึ่งตอนที่ผมย้ายไปกับบอยไปอยู่แดนเก้าเขาต้อนรับดีมาก
ไม่มีปัญหาอะไรกับเขา
ไม่มีปัญหาครับ
แล้วพ่อบ้านเขาคือชื่ออะไรอะฮะ
เพราะบ้านอ่ะพิเชษครับผม
พิเชษ พิเชษนี้เขาไม่มีปัญหากับบางดุลเขามีปัญหากับใครฮะ
ไม่มีครับสำหรับชุดผู้ผมไม่กับพิเชษไม่มีกันเลย คือเขาต้อนรับดีแล้วเรียกน้องอยากได้อะไรเขาก็เอามาให้คือ เราไม่ได้เกเขาอ่ะเขาไม่มาเกเราคนอย่างพิเชษนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่เชษเขามีปัญหาอะไรกับนักโทษคนใน generation รุ่นเดียวกับคุณบังดุลบ้างฮะ
ไม่มีครับในชุดผมไม่มีเลย
แต่ว่ากับชุดอื่นยังไม่รู้
ไม่รู้ครับชุดอื่นผมไม่รู้ แต่ประวัติเขาก็สุดยอดเหมือนกันคนนี้
เล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
ไม่อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
เหรอแล้วที่ได้ยินมาคือเรื่องอะไรมั้งฮะเรื่องเกี่ยวกับบ้านใต้เนี่ยฮะ
ก็
ถ้าที่บังดุลพอจะเล่าเราฟังได้บ้างเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีหลายๆแฟนคลับของช่องเรานะครับอยากให้เราสัมภาษณ์นักโทษที่มาจากบ้านใต้เราพยายามจะหาทางที่จะติดต่อเพราะเราก็อยากจะคุยกับ นักโทษที่เป็นชาวใต้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นภาคไหนเนี่ยก็น่ารักอะฮะนะครับ
ครับ คือสำหรับภาคใต้ผมคือชุดผมอะชุดผมที่ผมอยู่ในเหตุการณ์คือไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหาเลยเขาจะอยู่แค่แดนเก้า แดนเก้าแต่ก็บางแล้วก็แดนเจ็ดแดนอะไรจะมีแบบ เล็กๆน้อยๆคือเขาอยู่กันแบบไม่ได้เกย์ครับ
ไม่ได้เกเรแล้วตอนที่คุณบังดูอยู่ที่เขาบินเนี่ยที่บอกว่ามียามีมือถืออะไรเงี้ยเราได้คุยกันอะไรทางบ้านใต้เขามาเขามีอิจฉาอะไรกับเราไหมอ่ะ
ไม่ได้ต่างคนต่างมีครับเขาก็มีเราก็มีครับ
อ๋อเขาก็มีโทรศัพท์ของเขาเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับผม
อืม
เพราะแต่ละบ้านเขามีของเขาอยู่แล้ว
เขาก็มีวิธีการในการหาโทรศัพท์เขาเหมือนกัน
ใช่ครับผมส่วนมากจะทะเลาะกันข้างในส่วนมากผมจะบอกมันก็คือผลประโยชน์พอมีผลประโยชน์พวกนี้เข้ามา มันก็ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นมา อันนี้ได้น้อยนี่ได้มากปัญหามันก็ทะเลาะกับไม่รู้จักพอ ผมไม่รู้จักพอปุ๊บเดี๋ยวก็ทะเลาะกันแล้ว
อืม ส่วนใหญ่ตอนที่อยู่ในเขาบินเนี่ย ยาเนี่ยมันจะเข้ามาทางบ้านไหนมากที่สุดอะฮะ
ก็คือว่า ต่างคนต่างเอาเข้าครับแต่ผมไม่ทราบว่าจะเข้าตรงไหนมากแบบกรุงเทพมาเนี้ยกรุงเทพเข้ามาก็เข้าของกรุงเทพมา ของลาดลีของนครปฐมมาเขาก็มาเขามีช่องทางของเขาแล้วเข้ามาเขาก็มาขาย
อ๋อเขามีถ้าเข้ามาเยอะเขาก็แบ่งขายให้บ้านอื่นๆทุกวันนี้เรือนจำเขาบินนี้เป็นยังไงบ้างครับเพราะ
ใช่ใช่ครับ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ตอน ผมปล่อยมาในติดเคเบิล สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีแล้วเป็นเรือนจำสีขาวแล้วครับตอนนี้
ก็คือ ใช้โทรศัพท์อย่างนั้นไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่มีแล้วครับ
เขา
เป็นสมัยก่อนนะได้แต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วเข้มงวดมาก
ถ้าเกิดมีใครเอาโทรศัพท์เข้าไปจะใช้ได้ไหม หรือเขาตัดสัญญาณหมด
ไม่ ตัดสัญญาณก่อนปล่อยมันตัดสัญญาณครับตัดสัญญาณใช้ไม่ได้แล้วครับใช้ไม่ได้ เพราะตอนผมใช้ตอนนั้นต้องไปแนบกับเนี่ยครับเปิดโหมดเครื่องบินครับแนบกับกำแพงครับ
เพื่อหาสัญญาณ
หาสัญญาณครับ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มันมีตัวตัดสัญญาณอยู่แล้วตอนคุณมีโทรศัพท์ยังไงก็คุณก็มีสัญญาณ
ใช่ครับ แล้วก็มีซูเปอร์แม็กสร้างซูเปอร์แม็กขึ้นมา แต่ผมปล่อยมาแล้วแต่เขาบอกโหดมากซูเปอร์แม็กก็ถึงบอกตอนนี้ที่ว่าฟังเพื่อนๆที่ว่าเปิดปล่อยมาเขาบอกตอนนี้เป็นเรือนจำสีขาวแล้วไม่ค่อยมี เกมแค่เหล็กอันนึงตีแทบตายเขาบอกเดี๋ยวนี้ขังเลย
อ๋อถ้ามีเผลอมีเหล็กขึ้นมาโดนซวยเลย
ซวยเลยครับสมัยนี้เห็นเขาพูดกันนะพวกเพื่อนๆที่เพิ่งปล่อยมาเขาบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย ไม่เหมือนสมัยนู่นสมัยก่อน เพราะแต่ก่อนเจ้าหน้าที่เขาเหมือนเรือนจำเพิ่งเปิดครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทันยังไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมผู้ต้องขัง ก็สมัยก่อนพัสดุส่งได้ครับพัสดุส่งได้ ก็ คอฟฟี่เมดอย่างเงี้ยคอฟฟี่เมดส่งมาแล้วก็เทคอฟฟี่เมดทิ้งเลย เททิ้งเอาพวกยาแก้ไอบดใส่เข้าไปแทนคอฟฟี่เมดแล้วก็ซีลใหม่ ใส่กล่องเหมือนเดิม
แล้วก็ส่งมาให้นักโทษ
แล้วก็ส่งมาให้โทษอย่างแล้วก็ของเยี่ยมบ้าน จากญาติเยี่ยมได้ ให้ชั่งกิโล เขาก็ยัดยามาใส่มาบางครั้งเอาแตงโมผ่า ปุ๊บคว้านข้างใน เอายายัดไปมะม่วงทำได้หมดครับขนาดเม็ดทุเรียนยังทำได้เลยครับคว้านเอา ยาใส่เข้าไป นักโทษหัวดีมากครับ ดัดแปลงหลบหลีกดีมาก กระดูกไก่อย่างเงี้ยกระดูกไก่เจาะสว่านเจาะยายัดเข้าไป ก่อนยังไม่นี่จนไปมาเขายกเลิกไม่ให้เอาเข้าไม่ให้ของทางบ้านเข้าไม่ให้พัสดุ ก็จบเลยตอนนี้
แสดงว่าตอนนี้ทุกเรือนจำพัสดุจากทางบ้านเข้าไม่ได้หมดแล้ว
ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ผมไปมาก็คือแถวกรุงเทพเนี่ยไม่มีครับเขาไม่ให้ส่งแล้ว เพราะแต่ก่อนลาดยาวก็ส่งได้พัสดุ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีตอนผมออกมาเขางดไม่ให้แล้ว
15 ปีที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยมันสอนอะไรกับคุณบังดุลบ้างครับ
ก็สอนครับคือ การที่เราทำผิดมาทั้งหมดอ่ะไม่ว่าเราจะก่อมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบก็จริงอ่ะแต่พอเวลา เราไปอยู่ข้างในแล้วอ่ะมัน ไม่มีอะไรดีขึ้นมาคือไม่ว่าใครแล้วแต่จะมาเล่าว่าอยู่ข้างในสบายนู่นเนี่ยจิตใต้สำนึก ลึกๆแล้วอ่ะ ทุกคนอ่ะน้ำตาตกหมด เพราะคุกมันไม่ได้สบายอย่างที่เขามาเล่าหรอก
วันนี้คุณบังดุลเนี่ยได้ชดใช้กรรมในสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดมา แล้ววันนี้คุณบังดุลก็มีชีวิตใหม่นะครับ มีลูก2 คน 5 ขวบ1
ครับผม
คน แล้วก็1 ขวบ1 คน วันนี้ทำอาชีพสุจริตนะครับ แล้วก็บอกกับเราหลังไมค์ว่าทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขมากนะครับ ชีวิตที่มีอิสระเสรีไปไหนก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญมีลูกที่ต้องดูแล และก็จะไม่กลับไปใช้ชีวิตอะไรที่ผิดพลาดกันเหมือนในอดีต ขอบคุณแล้วก็ขอให้มีชีวิตที่สวยงามนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับคอลลาเจนวิยูสุนะครับ ผสมกับน้ำเย็นใส่น้ำแข็ง แล้วก็กินอร่อยเพื่อช่วยคุณ ที่สูงอายุนะครับ คุณลุงคุณป้าทั้งหลายเดินทางได้อย่างคล่องแคล่ว จะลุกจะนั่งจะยืนจะเดิน ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการปวดอีกต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับรายการถามได้จัญวันนี้ขอขอบคุณคุณบังดุลแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามโดยตลอด
ครับ
สวัสดีครับ